นักศึกษาทราบแล้วว่าเราทักทายกันตามช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็น Good morning, Good afternoon หรือ Good evening หลังจากนั้นก็จะตามด้วยประโยคต่างๆ ดูตัวอย่างนี้เลยค่ะ วิชัยทักทายว่า Good morning, Mr. Johnson. How are you? คุณจอห์นสันตอบว่า Good morning คุณวิชัย I'm fine, thank you. หรืออาจจะทักทายกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณจอห์นสันทักทายว่า Good evening คุณวิชัย How have you been? คุณวิชัยตอบว่า Good evening, Mr. Johnson. I'm fine, thanks. หรือ คุณวิชัยอาจจะทักทายว่า Good afternoon, Mr. Johnson. How are you doing? และบางครั้งก็อาจพูดว่า